อาหารชูกำลังพืช
พืชพันธุ์เจริญเมื่อเติมโสมแดงประจำเติบโตงอกงามชาวไร่ก็พลอยชื่นใจ พืชพันธุ์เจริญเมื่อเติมโสมแดงลงไปเป็นสมุนไพรที่ทำให้พืชแข็งแรง
อาหารชูกำลังพืช
โสมโสมโสมแดง
อาหารชูกำลัง
โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชสูตรเข้มข้น เหมาะสำหรับพืชทุกชนิด ประกอบด้วยสารอินทรีย์ เร่งการเจริญเติบโตและสารชีวภาพ สกัดจากธรรมชาติ 100% ไม่มีสารพิษเจือปนและตกค้าง ปลอดภัยต่อผู้ใช้ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม โสมแดง สมุนไพรสกัดและสารอาหารสำหรับพืชอื่นๆ ครบถ้วนตามที่พืชต้องการ พืชสามารถนำพาไปใช้ได้ทันที โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชสูตรเข้มข้น ช่วยยับยั้งเชื้อราและศัตรูพืชได้ดี ช่วยเร่งการเจริญเติบโตเสริมสร้างความแข็งแรงของขั้วผล ช่วยกระตุ้นให้พืชสร้างภูมิต้านทานต่อโรคและแมลง ช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับระบบราก ใบ ดอกผล ช่วยเพิ่มผลผลิตให้มีคุณภาพดี ช่วยปรับสภาพดินและน้ำให้สมดุลป้องกันรากเน่า ช่วยเร่งให้ใบเขียวเข้มและกิ่งก้านอวบพืชผักปลอดสารพิษ ช่วยลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลง ช่วยป้องกันแมลงและหนอนที่มากัดกินและวางไข่ ช่วยลดต้นทุนการผลิต